พอ
สวัสดีค่ะพี่กบ
ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ตรงไหนเนาะ
อ๋อทางเข้าสวนพี่ต้อยนะอยู่ที่เขาปูน
โอ้จะถึงแล้ว
นี่มาถึงแล้ว
โอ้เลี้ยวตรงนี้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ
ตรงนี้เลยนะที่วันนั้นมาทำคลิปสวนพี่ต้อยคนสวยคนเก่ง
ครับ อืมดูนี่ ลูกแค่ไหนแล้วโอ้โห
เดี๋ยว มาส่องหน่อยโอ้โหต้นนี้ เดี๋ยวจะพามาชมลูกทุเรียนนะคะสวนของพี่ต้อยนั่นเอง
อืม อ่ะนู้นลงไปเลยตรงเนี้ยอ๋อ
ต้นนี้ เดี๋ยวลงก่อนโอ้โหเห็น
เนี่ยเดินไปดูอะไรนะ
ลงขอลงจากรถแป๊บนึงนะคะ วันนี้ไม่มี น้องๆมารับเลยนะคะไม่ได้ยินเสียง ป้าย นี่นะคะสวนของพี่ต้อยนะคะถึงแล้วค่ะ น่า น้องๆมารับแล้วค่ะ <laughs> น้องๆทักทายนะสวัสดีค่ะน้องๆโอ้โหมารับแล้วนี่นะคะมาดู ทุเรียนของพี่ต้อยค่ะ ถึงสวนเลยนะคะวันนี้โอ้โหต้นนี้มันใหญ่มากๆเลย นี่นะคะ โอ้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 โหนี่นะนี่เดี๋ยวขอดูชมหน่อยนิดนึงนี่ถึงแล้วโอ้โหไปเดินชมก่อน โอ้โหอันนี้อุปกรณ์นะคะน่าจะเป็นการตกแต่งกิ่งแล้วเนี่ยตกแต่งลูกแล้วนี่นะคะ ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะโอ้โห สวยมากเลยนะคะนี่ แง่ มาต้อนรับแล้วใช่ไหมโอ้ <laughs> มาใกล้ๆแล้วไปดีกว่าไปดีกว่า โอ้โห ตัวสวยเลย จึ๊กจึ๊กจึ๊ก นะคะ แน่ มาครั้งนั้นก็เจอกัน อยู่นี่พี่ต้อยสวัสดีค่ะ ดูสิมาต้อนรับใหญ่เลยเนี่ย ถึงสวนพี่ต้อยแล้วค่ะ พาชมก่อน
โอ้ลูกเพียบเลย
โหลูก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 
โอ้โห
โอ้โห ข้างบนนู่นนะ
ใบอ่อนมันออก
โอ้โห
ตอนนี้ใบอ่อนออกมาเยอะ
สวยมากนะคะ นี่ค่ะ
ครับ อ๋อ ไม่มีปัญหา
นี่
ไซส์ขนาดนี้แล้ว
ไซส์สวยมากเลยนะคะสวนของพี่ต้อย อันนี้ก็จะมา อีกนะมาดูก่อน โอ้โหต้นนี้ สวยมากเลย รูปคู่กันติดกัน ข้างบนอีก โอ้โห นู่นอีก โอ้โห นู่นนู่นนู่น นี่นะคะ โอ้ย ต้นใหญ่มากเลย นู่น โอ้ย ต้นนู้นใหญ่กว่าอีก เดี๋ยวพาไปชม นะคะ นี่สวนของพี่ต้อยนะคะ พี่ต้อยท่านเป็นผู้หญิงนะคะทำทุเรียนเองเก่งมากๆเลย ความห่างของทุเรียนนี่นะคะ เคย10 คูณ 10นะ วันนั้นพูดผิดไป8 คูณ 10วันนี้ก็พูดใหม่นะคะ10 คูณ 10นั่นเองนะคะนี่ ต้นใหญ่มากๆนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นพี่กบนะคะ พี่กบก็จะไปสัมภาษณ์พี่ต้อยค่ะ นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นี่นะคะ โอ้โห นี่ก็สวยค่ะนี่นะคะ ถ้าอยากไปชมสวนของพี่ต้อยคลิปเต็มๆนะคะ ก็ไปดูที่สร้างโอกาสทีวีของพี่กบเลยนะคะ ของบีก็จะพามาชม เฉยๆไม่มีอะไรมากค่ะ นี่ชมบรรยากาศว่าถึงที่แล้วมาส่งอาหารพืชแล้วก็จุลธาตุด้วย แล้วก็ ปุ๋ยทางดินนะคะ นี่พาไปชม เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปหาพี่ต้อยก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามตอนต่อไปนะคะ ถึงที่แล้ว ขอบคุณมากค่ะ